ชูวิทย์ส่งสารจากโรงพยาบาล การต่อสู้มักมากับการถูกกลั่นแกล้ง จากกรณีจับกุมนายศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติ รักแผ่นดิน หลังร่วมกับนายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิก สมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติ และนางสาวพิมณัฐฐา จิรพุทธิภาคอดีตสมัคร สสพรรครทสช ข่มขู่อธิบดีกรมการข้าวโดยการเรียกเงิน สาม ล้านบาท ก่อนการเจรจาต่อรองเหลือ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท แลกกับการยุติเรื่องร้องเรียนโครงการสนับสนุนลดต้นทุนการผลิตด้านการปลูกข้าว และโครงการปรับปรุงการผลิตสำหรับผู้ปลูกข้าวที่อ้างว่า พบข้อพิรุธที่ส่อไปในทางทุจริตนั่นเองค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมในวันเดียวกันนี้ ทาง เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าว ได้โพสต์ข้อความของนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองจากโรงพยาบาลในสกอตแลนด์ ระบุว่า ถึงแม้ผมจะใกล้ไปในดินแดนแห่งความสงบ ผมยังเรียกร้องความยุติธรรมที่ถูกกลั่นแกล้งจากผู้แสแสร้งทำดีเพื่อสังคม ในชีวิตของผมนั้นเคยถูกกลั่นแกล้งสารพัด ถึงแม้จะถึงวาระสุดท้าย แต่ผมยังยึดหลักชีวิตกับสู้ของคู่กัน สักวันความจริงจะปรากฏไม่ว่านานสักเพียงใด ของเก๊มันก็คือของเก๊วันยำค่ำ ร้องเรียนหวังเงินทองนี่เองมีน่าเล่าเรื่องฟ้องร้อง ขอความเป็นธรรมให้ผมก่อนที่จะหลับตาในดินแดนความสุขอันเป็นนิรันดร แล้วได้แต่หวังว่าคงมีสักคนที่ยังคิดถึงผมบ้างใน ยี่สิบหก มกราคม หกเจ็ด โดยปัจจุบันชูวิทย์ป่วยและรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในสกอตแลนด์ค่ะ